ให้อภัยเพื่อปลดปล่อยตัวเอง การให้อภัยไม่ใช่การลืมแต่คือการยอมวางสิ่งที่แบกไว้เพื่อคืนอิสรภาพให้หัวใจ หลายครั้งที่ชีวิตเราต้องเจอกับความผิดหวังความเจ็บปวด หรือการถูกกระทำจากใครบางคนอย่างไม่เป็นธรรมความรู้สึกนั้นอาจฝังแน่นจนกลายเป็นบาดแผลในใจ และบาดแผลเหล่านั้นก็อาจกลายเป็นความโกรธความเกลียด หรือแม้แต่ความแค้นที่ค่อยๆซึมลึกลงในจิตใจโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่สิ่งที่น่าแปลกคือบ่อยครั้งคนที่เราคิดว่าไม่ควรได้รับการให้อภัย กลับไม่ได้ทุกข์ทรมานเท่าเราผู้ที่ยังแบกความรู้สึกนั้นไว้เสมอ การให้อภัยจึงไม่ใช่การปล่อยให้ใครลอยนวล แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการในใจ หลายคนเข้าใจผิดว่าการให้อภัยคือการยอมจำนนหรือการยอมแพ้ให้กับความอยุติธรรม แต่ในทางธรรมการให้อภัยเป็นเรื่องของการเข้าใจในความไม่สมบูรณ์ของมนุษย์และการไม่แบกสิ่งที่ไม่จำเป็นไว้ในใจ มนุษย์ทุกคนล้วนเคยพลาดเคยเผลอเคยทำร้ายผู้อื่นทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ แม้แต่ตัวเราเองก็เคยเป็นผู้กระทำและผู้ถูกกระทำในวัฏจักรนี้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง การให้อภัยจึงไม่ใช่แค่เมตตาต่อผู้อื่นแต่คือเมตตาต่อตัวเอง เมื่อลองย้อนดูดีๆจะพบว่าความไม่ให้อภัยนั้นเหมือนการกอดของร้อน และหวังว่าอีกฝ่ายจะร้อนแทนหรือเหมือนการผูกเงื่อนตนเองไว้กับอดีตและไม่ยอมให้ใจได้พัก ใจที่ไม่ยอมให้อภัยคือใจที่ยังไม่ยอมวาง ใจที่ยังยึดมั่นในความถูกผิดของอดีต ใจที่ยังเรียกร้องความยุติธรรมจากสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ให้อภัยไม่ได้แปลว่าลืม แต่คือไม่ยอมให้ความเจ็บปวดในอดีตมาฉุดรั้งชีวิตในปัจจุบัน การให้อภัยไม่ใช่การปฏิเสธความจริงไม่ใช่การทำเป็นว่าไม่เคยเจ็บปวด แต่คือการยอมรับว่าความเจ็บปวดนั้นเคยเกิดขึ้นและเราพร้อมจะก้าวข้ามมันไป มันคือการเลือกเดินต่อโดยไม่แบกก้อนหินแห่งความเจ็บไว้ในเป้ชีวิตอีกต่อไป ให้อภัยคือการรักษาใจ จิตใจที่ให้อภัยคือจิตใจที่เข้าใจว่าสิ่งต่างๆในโลกนี้ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด คนบางคนที่ทำร้ายเราอาจเป็นเพียงผู้หลงผิดในห้วงหนึ่งของชีวิตหรืออาจมีเหตุปัจจัยเบื้องหลังที่เราไม่อาจรู้ และสุดท้ายแล้วความสุขความสงบในชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครจะขอโทษหรือไม่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรายอมปล่อยวางหรือยัง ฝึกให้อภัยเหมือนฝึกปล่อยมือจากความทุกข์ ทุกครั้งที่เราให้อภัยไม่ว่าจะต่อคนอื่นหรือต่อตัวเองมันคือการบอกกับใจว่าพอแล้วกับการเจ็บซ้ำๆมันคือการเปิดพื้นที่ว่างให้ความสงบได้แทรกเข้ามาแทนความคับแค้น มันคือการหายใจได้ลึกขึ้นโดยไม่ต้องกลั้นความเจ็บไว้ในอก เพราะสุดท้ายแล้วการให้อภัยไม่ใช่ของขวัญที่เรามอบให้คนอื่น แต่มันคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง เพื่อให้หัวใจได้เบา เพื่อให้ชีวิตได้เดิน และเพื่อให้เราได้เป็นอิสระจากอดีตอย่างแท้จริง ในชีวิตของคนเราไม่มีใครไม่เคยเจ็บไม่มีใครไม่เคยเสียใจ และไม่มีใครไม่เคยถูกใครบางคนทำให้รู้สึกผิดหวังหลายครั้งเรารู้สึกเจ็บเพราะคำพูด บางครั้งเจ็บเพราะการกระทำหรือบางครั้งเจ็บเพราะความเงียบเฉยของใครบางคนที่เคยมีความหมายกับเรา บาดแผลเหล่านี้ไม่ได้หายไปง่ายๆและไม่ใช่ทุกคนที่สามารถลืมได้ในทันที แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรค่อยๆเรียนรู้ไปทีละน้อยคือการให้อภัย ให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับ แต่เพราะเราสมควรได้รับความสงบ การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการลืมในสิ่งที่เขาทำไม่ได้หมายถึงการลบล้างความผิด หรือทำเป็นว่าไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเลยแต่การให้อภัยคือการเลือกที่จะไม่แบกความเจ็บนั้นไว้กับตัวเองอีกต่อไป เพราะเมื่อใดที่เรายังไม่ให้อภัยเรากำลังผูกหัวใจตัวเองไว้กับเรื่องในอดีต ผูกใจไว้กับคนที่อาจจะไม่แม้แต่จะจำว่าเขาทำอะไรไว้กับเรา เราเจ็บเขาไม่รู้ เราโกรธเขาไม่ทุกข์ แต่เรากลับกลืนความขุ่นใจนั้นทุกวันโดยคิดว่าเขาคือสาเหตุของความทุกข์ในใจเรา แท้จริงแล้วเราต่างหากที่เป็นผู้เลือกจะทุกข์อยู่ตรงนั้น การไม่ให้อภัยคือการยอมให้ใครบางคนที่อาจจะไม่อยู่ในชีวิตเราแล้วมีอำนาจควบคุมจิตใจเราอยู่เสมอ ทุกครั้งที่นึกถึงเราโกรธ ทุกครั้งที่เห็นเราเจ็บ ทุกครั้งที่ฝันถึงเราตื่นมาหายใจไม่ทั่วท้อง แต่นั่นไม่ใช่เพราะเขายังทำอะไรอยู่ แต่เพราะใจเราไม่ยอมวาง ให้อภัยไม่ใช่การลบล้างแต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริงอย่างไม่เจ็บปวด เมื่อเข้าใจว่าทุกคนล้วนเคยพลาดรวมถึงตัวเราเอง เมื่อเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีเบื้องหลังของพฤติกรรม มีแผลมีเงื่อนไขมีความกลัวและความหลงของตนเอง เมื่อเข้าใจว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบและไม่มีใครที่ผิดเพียงฝ่ายเดียวในทุกเรื่อง เราจะเริ่มวางได้ เราจะเริ่มมองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยสายตาใหม่ ไม่ใช่สายตาที่หวังจะชำระความเจ็บ แต่เป็นสายตาที่พร้อมจะเข้าใจว่ามันเป็นเพียงช่วงหนึ่งของชีวิตที่ผ่านมาแล้ว ให้อภัยคือการคืนอิสรภาพให้หัวใจตัวเอง เหมือนคนที่เคยแบกเป้ใบใหญ่เดินขึ้นเขาอยู่ทุกวัน เมื่อเราตัดสินใจวางเป้ใบนั้นลงไม่ใช่เพราะเราลืมว่ามันหนักแค่ไหน แต่เพราะเรารู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องแบกมันอีกต่อไปแล้ว การให้อภัยก็เช่นเดียวกัน มันคือการวาง วางไม่ใช่เพราะสิ่งนั้นเบา แต่วางเพราะเราหนักเกินกว่าจะเดินต่อไปได้ถ้ายังถือมันไว้อยู่อย่างเดิม ให้อภัยไม่ได้แปลว่าเขาจะกลับมาเป็นคนดี แต่แปลว่าเราจะไม่ปล่อยให้ความเลวร้ายของเขาทำให้เรากลายเป็นคนทุกข์อีกต่อไป เพราะถ้าเราไม่ให้อภัยความเจ็บปวดนั้นจะถูกส่งต่อไปยังคนอื่นคนใกล้ตัวคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย บางคนอาจกลายเป็นคนใจแข็งไม่ไว้ใจใครอีกเลย บางคนอาจกลายเป็นคนเก็บตัวหวาดระแวงหรือลุกขึ้นมาสร้างกำแพงรอบหัวใจ แต่ในที่สุดเราก็เป็นฝ่ายที่เสียโอกาสดีๆไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัว เพราะเราปล่อยให้แผลเดิมๆกลายเป็นกำแพงชีวิต การให้อภัยจึงคือการรักษาใจ คือการให้พื้นที่ใหม่ๆแก่ตัวเอง ให้โอกาสแก่หัวใจในการหายใจอีกครั้ง ไม่ต้องรีบร้อนให้อภัยไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำให้เสร็จในวันเดียว แต่ถ้าเราเริ่มตั้งใจจะให้อภัย นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา ในวันหนึ่งที่เราสามารถให้อภัยได้จริง เราจะรู้สึกถึงความเบาแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เบาจนร้องไห้ เบาจนหัวใจกลับมาเต้นอย่างมีความสุขอีกครั้ง เพราะการให้อภัยไม่ใช่การทำเพื่อตอบแทนใคร แต่คือของขวัญอันเงียบงามที่เรามอบให้หัวใจของเราเอง เพราะการไม่ให้อภัยคือลูกโซ่ที่ผูกเราไว้กับทุกอย่างแนบเนียน ลองพิจารณาดูให้ลึกอีกนิดว่าเวลาเราไม่ให้อภัยใครคนหนึ่ง มันมักไม่ได้จบแค่ความโกรธที่มีต่อเขาเพียงคนเดียว แต่ความรู้สึกนั้นมักลากพ่วงมาด้วยอีกหลายสิ่งเช่น ความรู้สึกว่าตัวเองถูกเอาเปรียบ ความรู้สึกว่าชีวิตไม่ยุติธรรม ความรู้สึกไม่มั่นคงทางใจ หรือแม้กระทั่งความเกลียดตัวเองที่อ่อนแอเกินไป จนปล่อยให้เขาทำแบบนั้นได้ มันคือวงจรที่ผูกเราไว้อย่างแนบเนียน เราจึงไม่ได้ทุกข์เพียงเพราะเขาทำอะไรกับเรา แต่เพราะใจเราวนคิดวนจำวนเจ็บ ซ้ำไปซ้ำมา จนกลายเป็นความรู้สึกของชีวิตที่เหนื่อยล้าโดยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร แล้วเราจะให้อภัยได้อย่างไร โดยเฉพาะเมื่อความรู้สึกมันยังไม่พร้อม คำตอบคือไม่ต้องรีบให้อภัยในทันทีแต่ให้เริ่มจากการไม่เพิ่มเชื้อไฟ แทนที่จะตอกย้ำความผิดของเขาในใจเราทุกวัน ให้ลองถามตัวเองใหม่ว่า สิ่งที่เขาทำมันสมเหตุสมผลกับตัวเขาในตอนนั้นไหม เขาอาจมืดบอดแค่ช่วงหนึ่งไหม ถ้าเราเป็นเขาในเงื่อนไขชีวิตแบบเดียวกันเราอาจพลาดแบบนั้นหรือเปล่า การตั้งคำถามเหล่านี้ไม่ได้แปลว่าให้เหตุผลแทนเขา แต่มันคือการเปิดใจเพื่อให้เราค่อยๆคลายใจไม่ให้ขังตัวเองไว้ในกรอบของความเกลียด ให้อภัยคือธรรมะขั้นสูงที่ฝึกได้จากความจริงในชีวิตประจำวัน การให้อภัยไม่ได้มีอยู่เฉพาะในนิทานในหนังหรือในคำเทศของครูบาอาจารย์เท่านั้น แต่มันเกิดขึ้นได้จริงในทุกๆวันที่เราถูกขับรถปาดหน้า ในทุกๆวันที่คนใกล้ตัวพูดจาไม่น่าฟัง หรือในทุกๆครั้งที่เราทำพลาดและอยากให้ใครเข้าใจเราบ้าง การให้อภัยจึงเป็นทางสายกลาง ไม่ใช่การอ่อนแอและไม่ใช่การแข็งกร้าว แต่คือการมีเมตตาอย่างมีสติ คือการมีความรักโดยไม่ยึดติด คือการเข้าใจโดยไม่ต้องเอาชนะ และเหนือสิ่งอื่นใดให้อภัยตัวเอง ด้วย เราอาจจะล้มเหลวบ่อย อาจเคยเลือกผิดเคยหลงเคยทำร้ายใครโดยไม่ตั้งใจ หรือแม้แต่เคยเกลียดตัวเองเพียงเพราะใจไม่เข้มแข็งพอที่จะวางเรื่องบางเรื่อง ขอให้รู้ว่าทุกคนเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีใครที่แย่เกินกว่าจะเริ่มใหม่ และไม่มีความผิดพลาดใดที่ใหญ่เกินไปสำหรับการเยียวยา ให้อภัยตัวเอง เพื่อเปิดโอกาสให้ใจได้กลับมาเติบโตอีกครั้ง ให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับ แต่เพราะคุณสมควรได้รับความสงบ ให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ต่อความเจ็บ แต่คือการหยุดวงจรของความเจ็บให้จบลงที่ตัวเรา ให้อภัยเถอะ เพื่อให้ใจได้เบา เพื่อให้ความทุกข์ได้หยุด และเพื่อให้ชีวิตเดินต่อไปอย่างเป็นอิสระ เปลี่ยนความเจ็บให้เป็นปัญญาเปลี่ยนอดีตให้กลายเป็นครู เมื่อเรายืนอยู่บนเส้นทางของการให้อภัยเราจะเริ่มรู้ว่า ความเจ็บปวดที่เคยเป็นศัตรูอาจกลายเป็นครูที่สอนเรารู้จักความรักที่แท้จริง ความผิดพลาดของใครบางคนอาจกลายเป็นบทเรียนที่สอนให้เราโตขึ้นจากภายใน และความทุกข์ที่เราเคยโอบกอดไว้แน่นหนาอาจค่อยๆคลี่คลายกลายเป็นปุ๋ยให้หัวใจเติบโต เพราะเมื่อเราให้อภัยไม่ใช่แค่ใจเราจะเบา แต่เราจะเริ่มมองโลกด้วยสายตาใหม่ สายตาที่เห็นว่าคนก็เป็นเพียงผู้แสวงหาความเข้าใจเหมือนเรา สายตาที่รู้ว่าความผิดบางอย่างก็เกิดจากความไม่รู้ไม่พร้อมหรือไม่ทันคิด เมื่อใจเรามีเมตตาความเจ็บจะค่อยๆหลอมรวมกับความเข้าใจ กลายเป็นปัญญาที่อบอุ่น กลายเป็นแสงสว่างในเส้นทางชีวิต ไม่ใช่เพื่อจะลืมแต่เพื่อจะยิ้มได้แม้ยังจำ ทุกการให้อภัยคือการคืนพลังให้ชีวิต และคือการเดินออกจากเงามืดอย่างสง่างาม ชีวิตของเรายังมีทางอีกไกล ยังมีเรื่องดีๆที่รออยู่ข้างหน้า ยังมีความรักความเมตตาและความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น แต่ทั้งหมดนั้นจะเข้ามาได้ก็ต่อเมื่อเราว่างพอที่จะรับมัน และความว่างนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อเราให้อภัยและวางสิ่งเก่าได้ ให้อภัยคือการเลือกชีวิต เลือกที่จะไม่อยู่ในอดีต เลือกที่จะไม่ให้บาดแผลเดิมนิยามเรา เลือกที่จะไม่เดินวนในความเจ็บ แต่เลือกเดินหน้าต่ออย่างคนที่กล้าจะเปลี่ยนแปลงจากข้างใน หากใครสักคนทำให้เราทุกข์ก็ขอให้เขาเป็นบทเรียน ไม่ใช่ตราบาป หากใครสักคนเคยทำให้เราร้องไห้ก็ขอให้เป็นน้ำตาที่รดรินเมล็ดพันธุ์แห่งความเข้าใจไม่ใช่น้ำตาแห่งการเกลียดชัง และหากใครสักคนเคยทำให้เรารู้สึกว่าไม่คู่ควรกับความรัก ก็ขอให้วันนี้เราเริ่มต้นใหม่ด้วยความรักที่เริ่มจากตัวเราเองก่อน จบลงด้วยความเงียบที่อบอุ่น ใจที่เคยหนักเริ่มเบา ใจที่เคยแข็งเริ่มนุ่ม ใจที่เคยเจ็บเริ่มอภัย และใจที่เคยติดอยู่กับอดีต เริ่มเป็นอิสระอย่างแท้จริง หากคุณอ่านมาถึงตรงนี้ขอแสดงความยินดีไม่ใช่เพราะคุณให้อภัยได้แล้ว แต่เพราะคุณเปิดประตูให้การให้อภัยเดินเข้ามาในชีวิตแล้ว และจากตรงนี้ไปทุกก้าวที่คุณเดินจะเบาขึ้นจะสว่างขึ้น แม้จะไม่ลืมแต่จะไม่เจ็บอีกต่อไป ก้าวแรกของการให้อภัยเริ่มจากใจเรา แม้คำว่าให้อภัยจะฟังดูยิ่งใหญ่ แต่จริงๆแล้วการให้อภัยเริ่มต้นได้ง่ายๆจากสิ่งเล็กๆในใจเราเอง ลองถามตัวเองแบบนี้ดู วันนี้ฉันโกรธใครอยู่ไหม ความโกรธนั้นทำร้ายใจฉันมากแค่ไหน ฉันพร้อมจะวางความโกรธนี้ลงเพื่อให้ใจได้พักบ้างหรือยัง ถ้าคำตอบยังไม่ใช่ในวันนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะการให้อภัยไม่ใช่การแข่งขันแต่เป็นการเดินทางที่เราทำทีละก้าว เทคนิคง่ายๆในการเริ่มต้นให้อภัย หยุดคิดซ้ำๆ ทุกครั้งที่ใจเราหวนคิดถึงความเจ็บปวดเดิมลองเปลี่ยนเป็น หยุด หรือเปลี่ยนเรื่อง เช่นนึกถึงภาพที่สวยงามสถานที่สงบหรือเรื่องราวที่ทำให้เรายิ้ม เทคนิคนี้จะช่วยลดพลังของความโกรธและความเจ็บปวดในใจได้ เขียนจดหมายถึงคนที่เราต้องการให้อภัย แม้ไม่ส่ง เขียนทุกความรู้สึกทุกความเจ็บปวดที่มี จากนั้นเขียนต่อว่าเราอยากจะบอกเขาว่าอย่างไรถ้าเราให้อภัย การเขียนเป็นการปลดปล่อยใจที่ดีและช่วยให้เราชัดเจนขึ้นว่าต้องการอะไรจากการให้อภัย ฝึกเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่น เวลารู้สึกโกรธลองนึกว่า คนนี้ก็มีความทุกข์เหมือนกัน ให้เมตตาเขาในใจแม้จะยากในตอนแรกแต่มันจะช่วยคลายความเครียดภายในใจเราเอง ทำไมการให้อภัยถึงสำคัญกับสุขภาพใจและกาย งานวิจัยทางจิตวิทยาพบว่าคนที่สามารถให้อภัยได้มีความเครียดต่ำกว่า มีคุณภาพการนอนหลับดีขึ้นและความดันโลหิตลดลง เพราะการถือความโกรธและความเจ็บปวดไว้นานๆทำให้ร่างกายเกิดความเครียดสะสม และส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างไม่รู้ตัว การให้อภัยจึงเป็นการรักษาใจ และรักษาร่างกายในเวลาเดียวกัน ให้อภัยคือการรักตัวเองในระดับที่ลึกที่สุด การให้อภัยไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปและไม่จำเป็นต้องรีบ แต่การเริ่มต้นให้อภัยคือการเลือกรักตัวเองมากพอที่จะไม่ปล่อยให้ความทุกข์เก่าๆกินใจจนหมดแรงเดินต่อ เมื่อเราให้อภัยเราปลดปล่อยโซ่ตรวนของความทุกข์ และเปิดทางให้ใจที่สงบเข้ามาแทนที่ เมื่อทุกอย่างจบลง อยากให้คุณรู้ว่าการให้อภัยไม่ใช่เรื่องของคนอื่นแต่มันคือของขวัญชิ้นใหญ่ที่คุณมอบให้ตัวเอง ของขวัญที่เรียกว่าความสงบในใจ ของขวัญที่เรียกว่าอิสรภาพจากความทุกข์ ของขวัญที่ทำให้หัวใจได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งอย่างสดใสและเบาสบาย แม้บางครั้งจะยากแต่ขอให้จำไว้ว่า คุณไม่ได้ต้องการให้อภัยเพื่อเปลี่ยนเขา คุณให้อภัยเพื่อเปลี่ยนตัวเอง คุณปลดปล่อยใจเพื่อให้ชีวิตได้มีความสุขอย่างแท้จริง ขอให้ทุกก้าวที่คุณเดินในเส้นทางนี้ เต็มไปด้วยความเมตตาต่อตัวเอง ความเข้าใจในผู้อื่น และความสงบที่แท้จริง ขอให้คุณพบกับความสุขที่เกิดจากการปล่อยวาง และหัวใจที่เป็นอิสระอย่างแท้จริง ขอให้ทุกวันที่ผ่านมาทุกความเจ็บปวดและทุกความผิดหวัง กลายเป็นบันไดสู่ความสุขที่ลึกซึ้งและยั่งยืนในใจของคุณ สาธุ